เข้าเพจเช็คเสียง
นี่มาแล้ว พูดดิ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหม อ่ามา
ฮัลโหล test test one two
รอบสุดท้ายของวันนี้
วันนี้
ว่าเฮียจัดหนักจัดเต็ม
ได้ข่าวว่าเฮีย ทั้งวันแล้วใช่ไหมครับวันนี้
สบายมาก
หมายถึงดูสาวๆอะ ตั้งแต่เช้าเลย
อืม อิ่มมาก
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ข้าวนะสาวๆ
อ๋อเป็นไงฮะงานดีไหมครับที่นี่
เอองานดีมากนะหมายถึงพิตตี้นะ
ไม่ใช่ครับงานจริงๆครับทำงาน
อ๋องานดีครับพิตตี้ก็ดีฮะ
โดยรวมโดยรวม อ๋อ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องถึงเวลาคิวไลฟ์สดของนิสสันทีม เอ ฟาสเนาะ นะครับนิสสัน
จริงๆต้องบอกว่า เป็นเป็นเพจน้องใหม่ใน เอลิสมอเตอร์ นะครับ
ดูเฮียเหนื่อย
ไม่มีไม่มีคำว่าเหนื่อยฮะสบายมากยาวไป
ดูเฮียดูเฮียเหนื่อย
พร้อมนะโอเคหนึ่งสองอ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีพี่เก้นะครับ
สวัสดีเฮียเปียกด้วยนะครับ
สบายสบายกลับมาอีกแล้วนะครับกับเพจ เพจอะไรครับพี่เก้
นิสสันเอฟาสครับ
เฮ้ยเอฟาสเฉยๆอ๋อโอเคอันนี้นิสสันเอฟาสนะ
เรามี เอ็ม จี ด้วยนะ ผมจะพูดทีละทีละแบรนด์ก่อนเพราะว่าเรามีทั้งสามแบรนด์ด้วยกัน
เรามีอะไรบ้างพี่เก้ขายอะไรบ้างครับตอนนี้
นิสสัน เอ็มจี
ครับผม
มิตซูบิชิครับ
อือหือแล้ววันนี้นะ จะพาลูกค้า เพจ เอ ฟาส นะครับ
ใช่ครับ
ไปดู <coughs> สามแบรนด์ของเรา ว่า สามแบรนด์วันนี้เนี่ย มีอะไรใหม่บ้างแล้วก็บอกเลยว่ามีใหม่ทั้งสามแบรนด์นะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับมหกรรมยานยนต์นะครับ ของมอเตอร์โชว์ปีนี้เนาะนะครับเขามีอะไรมาเปิดตัวกันบ้างนะครับ
แอร์แบ็คคู่อุ้ย
แอร์แบ็คคู่
อุ้ยมือตกใจ
ตุ้มตุ้ม
อืม
มีมีอันนี้มีนะเดี๋ยวพาดูพริตตี้สวยๆด้วย
จริง ฮะ โอ้ต้องบอกเลยว่า <laughs> พี่เก้เพิ่งมาแต่พี่เปียกอะ มาตั้งแต่เมื่อวานละ
อ๋อพี่เป๊กผมเห็นผมติดตามพี่อยู่นะ
บอกเลยว่าเต็มเต็มโบ๊ะบะมาก
อ่ะนี่นี่เฮียเราเจอคันแรกเลย
จริงๆต้องบอกว่านี่นี่นิสสันลีฟเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆต้องบอกเข้ามาคันแรกเลยนะ เป็นแบรนด์แรกและคันแรกของไทย
เข้ามาแบรนด์แรกของเมืองไทยนะครับนิสสันลีฟ
อ่า นะ
เต็มตัวแบรนด์แรกเต็มตัวครับ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ ราคาก็ดีด้วย
ราคาดี
แต่พี่เก้ยังไม่เห็นนะตอนแรกนะที่เรามาที่ที่พี่เป๊กมาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเห็นรถที่จอดอยู่บนงานเนี่ยนะตอนแรกมองไปอ้าวทำไมเขาเอาลิฟต์ไปจอดไว้อยู่บนข้างบนนี้
โอ้โหเหมือนเลยนะ เหมือนเหมือนครับเหมือน
อันนี้เป็นนิสสันนิวอเมร่านะครับที่เป็นตัว Minor Change
ครับ
นะครับ
แล้วก็
เป็นไงบ้าง
พอทราบราคามาเปิดตัวมาก็ว้าว เพิ่มมาแค่หนึ่งหมื่นบาท
เพิ่มรุ่นรุ่นไหนบ้างฮะ
วี วี แอล
อาจา
หนึ่งหมื่นบาท
แล้วมีอะไรเพิ่มไหมไหมนอกจากราคา
ออปชั่นเพิ่มเต็มเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นของเรื่องของทางภายใน
เยี่ยมเลยไหม ภายในใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าไอตัวอะไรนะ วิทยุ
ก็เป็น
นอกจาก Apple CarPlay แล้ว
Android Auto
Android Auto ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ดีมากเลยนะ
อันไหนดี
อันนี้ดีมากเลยครับเพราะว่าเอ่อ
Airbag คู่ด้วยนะ อ้าว
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบอกแล้วว่านิสสันดีจริงๆเออ
สวยทุกอย่างครับดีทุกอย่างที่สันนะ
ข่าวจั๊วเลยฮะรถ
รถรถ
เอาพิตตี้ข่าวกว่า เอ
<laughs>
อเอาดิเออไอตัวนี่พี่เก้
นะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะสนใจ
เอ่อ
ไลฟ์สดตัวเองด้วย
ผมบอกแล้วครับว่ารถนิสสันขาวมากนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวควายเขวเลยเดี๋ยว
อ่าอ่าลูกค้าถาม เอ่ออเมร่าตัวใหม่มีอะไรเพิ่มเติมครับพี่เก้
ครับผม อัลเมร่าตัวใหม่อันนี้พี่เก้อัลเมร่าตัวใหม่เดิมนะฮะสีก่อนนะสีเนี่ย บอกเลยว่า อัลเมร่าเนี่ยครับ
คุณปิ๊ก
นอกจากสีเทาแล้ว
สวัสดีครับ
เรายังมีสีขาวด้วย อยู่นี่ฮะสีขาวหลังคาดำสีเทาหลังคาดำอันนี้เป็นสีใหม่นะสีใหม่นะครับแล้วก็ตัว V กับ วี แอล เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นแต่ออปชั่นภายในเนี่ยเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ
ใช่ครับ
ดีและโดน แคมเปญก็โดนนะ
ใช่ครับ
ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่เดี๋ยวก่อนครับเฮียผมผมทราบมานะครับว่า
ครับผม ครับผม
คนที่ผ่านอนุมัติแล้วสามารถโยกได้ไหมครับ
ยกได้สิครับแต่อย่างนี้ฮะเออมันอาจจะติดบางแคมเปญนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นตัวใหม่ดอกเบี้ยอาจจะปรับขึ้นมานิดหน่อย
ดอกเบี้ย ต้องปรับใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่าใช้ได้เลย
ต้องปรับนิดนึงครับต้องปรับนิดนึงปรับนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
ปรับนิดนึง อันนี้มีคำถามเข้ามานะครับเมื่อกี้มีพอดีมีลูกค้าฝากถามเข้ามานะครับว่า
นะครับ
ลูกค้าที่ผ่านไฟแนนซ์แล้วนะครับจะรับตัวใหม่เลยได้ไหม
สิ้นเดือนนี้จะรับ
ใช่แล้วจะให้ดอกเบี้ยเดิมที่ผ่านเลยได้ไหม
เอ่อจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับมันแล้วแต่แคมเปญเนาะ
ครับ
ถ้าเป็น Exclusive ของ Nissan Leasing อาจจะต้องมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมานิดนึงครับซึ่งไม่ได้เยอะที่ปรับมาเนื่องจากว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็แคมเปญอ่ะมันไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่า
นิสสันลิ สซิ่ง
กับสิ่งที่ลูกค้าปรับขึ้นมาเนี่ยกับออปชั่นภายในอ่ะ โบ๊ะบะดีมาก
ว้าว โอเค
ดีมากนะครับ
ภายนอกก็ดูหล่อขึ้นนะครับเฮีย
สวยมากอ่ะเนี่ยมองมันจากจุดตรงนี้นะมองไปนะ
ใช่ครับ หล่อขึ้นมากเลย
คิดว่าลีฟ เอาจริงๆ
คล้ายๆนิสสันลีฟนะนะครับคล้ายๆนิสสันลีฟ
ผมชอบไฟ daylight อ่ะสวยมันเป็นแบบฉบับของนิสสัน ทรงแบบนี้เลยนะผมเห็นทุกทุกรุ่นเลยนะ เนอะ พี่แก้ ตอนนี้
ครับ
นอกจากอัลเมร่าเนี่ย
ครับ
เรามีอีกตัวหนึ่งที่ใน เอ ฟาส เราเนี่ยขายดีมากยอดจองก็เยอะมากแล้วเป็นรถที่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากอ่า
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับเฮียต้องเป็นคันนี้เลยนะครับนิสสันคิกนะครับระบบ
อะไรฮะ
e-power นะครับ
อ่าระบบ e-power มันเป็นยังไงพี่แก้ลองอธิบายให้ลูกค้าทราบนิดนึง
ระบบ e-power นะครับก็คือเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้าที่เราขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเติมน้ำมันไหมฮะ
เติมครับ
เพื่อ
เพื่อปั่นไฟเท่านั้นนะครับ
อือหือ
ตอนนี้นิสสันคลิกไปที่นิยมมากครับเฮียวันนี้รับจองมาเป็นสิบคันเลย
จริง
จริงครับ
แล้วบอกเลยว่ารถที่อื่นน่ะน้อยมากแต่ที่เรามีรถ
ที่เรามีรถส่งมอบนะครับ เรามีรถส่งมอบ
มีรถจริง
เป็นไงครับแคมเปญ
แคมเปญนะครับสุดพิเศษเลยตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน นะครับ
ผมเห็นมีที่พี่แก้พี่แก้ต้องบอกให้หมดนะฮะอย่ากักนะฮะ
<laughs>
วันนั้นผมเห็นพี่แก้ทำแคมเปญนะส่วนลดหนึ่งแสน
ส่วนลดหนึ่งแสนผมให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกสี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีก
ปี
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ครับ
นี่ถ้าไม่ทักนี่จะเก็บงำอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
แต่ถ้าสนใจทักมาใต้ลิงก์นี้นะครับ หรือว่าในเพจนะครับหลังไมค์โทรหาผม
ในเพจนี้เนาะ
ผมฝากเบอร์นิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับอ่ะพี่เก้มา
เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ จดทันไหมฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานพิมพ์เข้าไป
ขออีกรอบครับขออีกรอบ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ
หรือลูกค้าทักเข้ามาในเพจเนาะทักเข้ามาในเพจ
หลังไมค์มา อ่านะครับ ใช่ครับ
จะมีน้องๆทีมงานของ เอ ฟาส คอยตอบอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ฝากเบอร์ครับส่วนเรื่องไฟแนนซ์นะครับปรึกษาเฮียนะครับผมศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก เก้า หก
<laughs>
ค่าเทอมไม่มีให้ใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่เก้นะฮะ
อ้าวแล้วเฮียล่ะครับ ฝากเบอร์แล้วให้ผม
<laughs> นอนอยู่บ้านฮะ <laughs> อ่ามันต้องอย่างนี้เลยฮะ
แต่ผมชอบนะครับนิสสันลิฟเพราะว่าตอนนี้ยังไงขายดีมากมาก
พี่เก้
ครับ
นิสสันคิกของเราเนี่ย มีไหมฮะสีนี้
นิสสันคลิกสีนี้มีครับมี
อ่ามันต้องอย่างนี้เลยฮะ
นี่อ่ะนิสสันคลิกเราเรามีรองรับนะครับ มีสีแดงนะครับ สีดำสีขาวยังพอมีจำหน่ายอยู่ครับตอนนี้
พี่เก้ครับ พี่เก้ต้องถอยหลังแล้วเดินไปฝั่งนู้นนิดหนึ่งฮะผมจะให้ดูครับผมตกใจกับสิ่งนี้ฮะ
เพราะว่า ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันคือ
มันเป็นรางวัลครับผมที่ทางนิสสันได้รับมานะครับนี่
นี่คือรางวัลถนนยอดเยี่ยมอะฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่ครับ
อ๋อ
Best Sedan Under ครับ หนึ่งพัน ซีซี ครับผมมีนิสสันอเมร่าจริงๆต้องบอกว่าอเมร่าเราอะขายดีนะ ก่อนที่จะเป็นตัว Minor Change เนี่ยรถหมดไปเป็นเดือนแล้วนะ
อ๋อ ไม่ไม่พอไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าที่กำลังูหาอยู่เพราะว่าหลายที่ที่หลายที่เนี่ยหมดไปนานแล้วด้วย
ถ กเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเทอร่าที่เราได้รับรางวัลแล้วก็โปร โฟร์ เอ็กซ์ นะเนี่ยสามรางวัลการันตีเรื่องรถของนิสสัน
โปรโฟเอ็กก็ได้รับรางวัล
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ เราจะพามาดู
นี่ฮะสวยไหมฮะ
อเมร่านะฮะความขาวของอเมร่านะครับเออไม่ใช่
เฮ้ยสีน้ำสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะฮะเออเออ นี่ฮะ ไม่ไม่ได้อะไรครับแค่มายืนถ่ายรูปเออ
ไลฟ์สดนะเฮีย
อ๋อครับผม
<laughs>
ครับผมแคมเปญดีรถดี
น้องน้องอยากได้รถอ่ะ
อยากได้รถ
เฮียจัดให้
อาจจะเอารถเท่าไหร่จะเอารถสองหมื่นหรือสามหมื่นฮะ
อ่ะเมื่อกี้เห็นบอกอยากได้รถเฮียจัดให้
ส่วนรถไงฮะ
อ๋อส่วนรถ
เออ มันต้องอย่างนี้ จริงๆให้
ขอขอถ่ายรูปหน่อย
โอเค นะฮะมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนี้นะครับ พอดีวันนี้รอบสื่อต้องบอกว่าสื่อแน่นมาก
ใช่
แน่นมากๆนะครับ อืมไอ้นี้เราก็ชอบ
เนี่ยฮะ
ใครอะไรไม่บอก
อืม ครับมา เรามาดูเบื้องหลังฮะ
มาดูเบื้องหลังของคันนี้กันดีกว่านะ
อ่าเบื้องหลังนะครับผมโอ้ข่าวจั๊วเลยน่าเจ๊เออไม่ใช่นี่เอ๊ะพาหลุดตลอดนี่
ยังข่าวเหมือนเดิม โอ้โห
พี่แก้คันนี้เป็นไงฮะ
เป็นชุดแต่ง Warrior นะครับเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่จะเป็นตัวใหม่เนี่ยครับเขาก็มีมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ
ครับผม อืม
รุ่นนั้นที่ออกมาขายดีแล้วคนชอบมากเลยพอมาใส่ตัวนี้รับรองว่าหูหล่อมากเฮีย
คือจริงๆต้องบอกว่าพอเห็นแล้วมันสะดุดตาเลยนะ
หล่อมากครับ
อันเนี้ยสะดุดจริงๆคือสวยมากอันนี้เป็นไฟเหรอครับ
ใช่ ดูบึน ไฟครับไฟเฮียทรงนี้เหมือนของอเมริกาครับ
อ๋อ อ่า
ทรงเดียวกันเลย ทำมาสวยมาก
อ๋อทรงนี้คือทรงที่ขายในอเมริกา
ใช่ครับผมเห็นตอนนี้ในขับล่ะเอาเอารูปรูปของงานมอเตอร์โชว์ไปลงกันแล้วด้วยนะ
ครับ ไอ้ยา
ผมเห็นแล้วนะครับรูปลงไปแล้วในขับเรียบร้อยเลยนะครับสวยมาก
ฮะ อืม สวย เอ่อพี่แก้ครับโปรโฟเนี่ย ราคาเราอยู่เท่าไหร่ครับ
โปรโฟอ่าหนึ่งหนึ่งสี่เก้า
อ๋อหนึ่งหนึ่งสี่เก้าเนาะแล้วแล้วได้ชุดแต่งนี้เลยไหม
ใช่ครับ แต่แต่ตัวนี้จะจะเป็นอีกอีกราคาหนึ่งจะเป็นตัวของ Warrior ครับอันนี้เขา
อ๋อ Warrior ก็จะ
up ราคาเข้าไป
up ขึ้นไปนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้พี่เก้จัดได้ไหม
อยากได้แบบนี้ใช่ไหมฮะจัดได้ครับตอนนี้เรามีรองรับครับโบโฟตัว Warrior นะครับ
สบายมากนี่เลยนะครับ
มอเตอร์มีส่งมอบนะครับ
อ่าเห็นไหม อยากได้อะไร เอ ฟาส พร้อมพร้อมพร้อมจัดให้แล้วก็แคมเปญก็ดีนะจริงๆดอกเบี้ยก็ดีนะครับ นี่ เป๊ะหนึ่งหนึ่งสี่เก้านะครับผมอืม
เป๊ะครับเป๊ะ
โอ้ภายในแบบดูเหมือนรถเก๋งมากเลยพี่แจ้
ใช่
ฮะ
หรูหรามากครับ
ภายในนี่รถเก๋งเลยนะ ชอบเบาะจังเลย เบาะแบบดูแบบเขาเรียกอะไรนะ ดูโฉบเฉี่ยวอ่ะ
ผมอยากจะบอกว่าผมได้นั่งคันนี้นุ่มมากครับเฮียเด้งแบบสุดๆเลยแล้วผมลองแล้วด้วยในรถเด้งมาก
เด้งนี่คือเบาะรถ
คือระบบการสะเทือนช่วงล่างนุ่ม
อ๋อเออจริงๆช่วงล่างนี้ไว้ใจได้เลยนะนิสสันเนี่ย
ใช่ โยกเยกได้สบายเลย
โอ้ยตายแล้วนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกรุ่นหนึ่งที่เราได้รับรางวัล
รุ่นไหนครับเฮีย
เอาก็ตะกี้ไงฮะเรามีเทอร่าเทอร่าเทอร่าเรามีรถไหมครับพี่เก้
เทอร่าเรามีรถส่งมอบครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับที่เอลิทของเรานะครับ
มีสองรุ่นใช่ไหมเทอร่า ครับผม
นะครับเรามีรถส่งมอบจำนวนมากนะครับเพียงพอกับลูกค้าที่กำลังค้นหาอยู่
อืม เพราะว่าผมเห็นลูกค้าวิ่งคืออยู่โชว์รูมนะเห็นลูกค้าเดินเข้ามาจองเทอร่าเยอะเยอะจริงๆเพราะว่าถ้าเทียบใน segment เดียวกันของของของรุ่นเนี้ยราคา ถูกกว่า ค่ายอื่นเนาะสองสามแสนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ
อย่า ใจเย็นๆ
<laughs>
<laughs> เราเอาของเราครับผมเนาะเนี่ยดูดิดูความหรูของเบาะดิ
หรูหรามากนะครับเอาง่ายๆ
หรูหราหมาเห่าเช่นเดิมฮะ
คือผมว่าผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่หรือว่าค่ายอื่นนะครับที่
ค่ายเราก็ใหญ่มากนะฮะ
ออปชั่นนะครับผมว่าบางตัวของเราสู้เขาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือเป็นจอกลางนะครับหรือว่าช่วงล่างระบบ
ครับ ครับ
ระบบไฟลิงช่วงล่าง นุ่มนะครับ
อันนี้เป็นตัว ไม่ใช่ โฟร์ wheel เนาะ
ตัวนี้เป็นตัว วี แอล ครับขับสอง
วี แอล นี่เขาบอกว่ามีที่เตะเตะด้วยใช่ไหมนี่นี่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเตะตรงนี้ครับใช่
auto liftgate นี่อ่า
เตะได้แต่แต่อย่าเตะแรงนะครับเฮียแบบไม่ใช่ว่าถึงปั๊บ
นี่ ไม่ใช่ลูกบอลฮะใจเย็นฮะอ่าเราต้องเก็บอาการนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ฮะ
นะฮะ นี่ไปเลย เนี่ยนิสสันเราก็จะประมาณนี้แล้วก็
แคมเปญดูดีหน่อยครับ
เออจริงๆต้องบอกว่าแคมเปญเนี่ย นิสสันนิสสันเนี่ยจัดไว้หลายกลุ่มมากนะครับจะมีแคมเปญข้าราชการก็มี
ครับ
จริงๆผมเห็นมีแคมเปญหนึ่งพี่เก้
ครับ
ก็มีถูกไหมฮะ
มีครับมี
ดาวน้อยผ่อนนาน
ผ่อนนาน
อ่าต้องการดอกเบี้ยถูกอ่าจัดมานะครับจริงๆ
หรือ ดอกเบี้ยถูกมีครับ
A-Fast เราอะทำได้นอกเหนือกว่านี้อีกเพราะว่า พี่เป๊กจัดมาให้สำหรับ A-Fast นะครับ
ครับ
ก็คือ ทุกคันที่ออกรถกับ A-Fast เราเนี่ย เรามีแถมขับฟรีเก้าสิบวันให้ด้วยไง
ใช่
อ่า
ใช่
สำหรับลูกค้าที่แบบว่า เอ้ยอาจจะคิดคำนวณดูว่าตอนนี้จะซื้อพร้อมจะซื้อหรือยังคิดอยู่ว่าเอ้ย ซื้อแล้วเราจะผ่อนไหวไหมสบายใจได้เรื่องการผ่อนเพราะว่าขับฟรีไปก่อนเลยสามเดือน น
<laughs> รวี่มถึงแบรนด์ที่เรากำลังจะมายืนณตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
แบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งที่
แบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งที่เรามีขับฟรีเก้าสิบวันด้วยไหม
ที่มีถ้าถ้าเป็นของ A-Fast จัดได้ทุกแบรนด์ทุกรุ่น
มีเหมือนกัน ครับเอฟ้าของเรานะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือ
แบรนด์อะไรฮะ
Mitsubishi นะครับ
นี่ Mitsubishi A-Fast นะครับ พี่แก้ มิตซูเนี่ย เขาก็ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นนะ
ครับ
วันนี้อ่ะคือจริงๆเมื่อวานรอบรอบ วี ไอ พี นะเขาก็เปิดตัวเหมือนกัน เปิดตัวรุ่นรถที่ Minor Change นี่
จะบอกนะว่า Xpander
อันนั้นนั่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 นเป็นไงล่ะฮะ
ใช่ป่ะครับอ๋อใช่จริงๆด้วย ได้ข่าวมานะครับว่าคันนี้
เพิ่งปล่อยรถไปนี่
นุ่มมากใช่ครับเพิ่งปล่อยไปนะครับเพิ่งส่งมอบลูกค้าไปนะครับลูกค้าประทับใจมากๆเลย
นะฮะ คันที่เพิ่งปล่อยไปพี่แก้ ลูกค้าดาวเท่าไหร่นะฮะ
ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
ก็คือทำดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เลยครับฟรีดาว
นี่ นี่ ผมเห็นพี่เก้เพิ่งไปปล่อยที่มิตซูสองพันเก้าของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
คือแบบ ลูกค้า ถ้ามีข้อสงสัยทักเข้ามาในเพจ
ตรงตามเงื่อนไขดอกเบี้ยถูกแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ
แล้วเรื่องการจัดไฟแนนซ์ไม่ยากเพียงแต่ว่าลูกค้ามีอะไรคุยกันมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์ปัญหาข้อข้องใจเรื่องการจัดไฟแนนซ์ให้
ใช่ครับ คือลูกค้าได้แบบไหนเราจัดให้
นะครับ เนาะ อ่า นะครับ
ลูกค้าอยากได้เราจัดให้
ถูกต้องฮะ
นะครับ
เอฟ้าจัดให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น จริงๆเนี่ยนอกจากนอกจาก Xpander เนี่ยเราก็จะมี Pajero Sport อันนี้เป็นตัว Elite นะครับส่วนอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่มิตซูไอ้จ้า <laughs> นะครับนี่ ความยิ่งใหญ่ของมิตซูก็กลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถ้าบอกว่าถ้าพูดถึงมิตซูบิชิก็จะบอกเลยว่ามัน Ralliart
ชุดแต่งอะไร
Ralliart ก็คือเป็นอะไรที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของมิตซูนะครับผมเนาะ นี่มิตซูก็จะเป็นบูธใหญ่เหมือนกันลูกค้าของ เอ ฟาส นะครับสบายใจได้นะครับอย่างหนึ่งนะพี่เก้เพราะว่าถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูในงานเนี่ยแล้ว
ครับ
ไม่มีบัตร
ติดต่อมาได้เลยทันที
อ้าวโหสบายทักมาในเพจ
นะครับ ทักมาในเพจได้เลยนะครับ
ทีมงาน เอ ฟาส เนี่ยอยู่ประจำทุกวัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวออกไปรับ พามาดูรถเสร็จแล้วก็จบด้วยการเขียนใบจอง
แล้ว ผมว่าขั้นตอนการเข้างานปีนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากง่ายมากแค่คุณแสดงแสดงผลตรวจ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก คือ คืออย่างนี้ฮะ
แสดงใบรับรอง
วิธีการเข้างานอ่ะแต่ก่อนมันมีความยุ่งยากนู่นนี่นั่นทุกวิธีการมีการปรับเปลี่ยนหมดนะครับเนาะ
ครับ
มา พี่เก้ อันนี้คืออีกแบรนด์หนึ่งที่ เอ ฟาส เราดูแลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แบรนด์อะไรครับพี่เก้
เอ็ม จี นะครับเอ็ม
นี่มาแล้ว
จี นะครับ
แล้วก็บอกเลย
เป็นอีกหนึ่งคันที่ทุกคนกำลังตั้งตารอเลย ตารอเลยบอกคำเดียว
ราคา ราคาเปิดมาแทบร้องวันนี้เปิด
แทบช็อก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 
เมื่อวาน เมื่อวานแค่ดูรถนะวันนี้เห็นราคา
ใช่ครับ
ร้อง
ผมนั่งดูไลฟ์สดอยู่นะครับว่าจะเปิดราคาอยู่เท่าไหร่ผมตั้งราคาไว้ที่ประมาณสักหักส่วนลดของรัฐบาลแล้วน่าจะเหลือสักล้านสอง
เป็นไง
เปิดมาจะเป็นลมแม่เจ้า
ตัวท็อปนะ
ราคาดีมากน่าใช้ครับคันนี้
เอ่อ ตัวท็อปอะราคาก่อนหักส่วนลดทั้งหมดเปิดมาที่ล้านสองหกเก้า
ครับ ครับ
แต่วันนี้เขาเปิดราคาหัก ส่วนลดอะไรหมดแล้วหักภาษีของอะไร
ลดไปลดไปหนึ่งล้านเลยเหลือสอง
ลดเหลือหนึ่งล้านสองหมื่นสามพันลดไปสองแสนสี่
หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน
ใช่ครับผมอันนี้คือตัวท็อปนะ
โอ้ยช็อกช็อกช็อก
ตัวอันนี้คือตัว X
ครับ
ส่วนตัว D เนี่ย เก้าสี่เก้า แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เนี่ยโหไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วิ่ง วิ่งรอบนี้นะฮะ
วิ่งได้กี่โลครับ
สี่ร้อยสามโล
สี่ร้อยสามโล
อืมนะฮะแต่สีนี้สีนี้ก็สวยมากเนาะ แคมเปญโอ้โหบอกเลยว่า ใช้คำว่าอะไรเดียโคตรเด็ดอะ
ดอกเบี้ยพิเศษสุดว่าหนึ่ง
ดอกเบี้ยถูกสุดนะ ตอนนี้เขาจัดแคมเปญอยู่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะ
เอฟาสดีกว่า
สำหรับ เอ ฟาส เนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้า
หนึ่งจุดห้าเก้าได้เราเราให้พิเศษกันไปเลยดีกว่า
แต่ถ้าไม่พอใจถ้าไม่เอาเก้าสิบวันนะเอา หนึ่งจุดสี่เก้า ไป
อ้าวเฮียพูดเองนะเฮียพูดเองนะ
ดาวยี่ ดาว ดาวยี่ห้าสี่แปด
ได้ครับดูไลค์กดกดเมมเมมย้ำเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่า
ถ้าเอาขับฟรีเก้าสิบวันไปด้วยนะ
ครับ
หนึ่งจุดห้าเก้า
เขาเปิดตัวในงาน หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับเฮีย
แต่ถ้าไม่เอาขับฟรีเก้าสิบวัน หนึ่งจุดสี่เก้า
หนึ่งจุดสี่เก้า อ่ะ
ดาวยี่ห้าสี่แปด
เดี๋ยวเมมผมเมมเสียงไว้แล้วนะครับเฮีย
อัดเสียงกันเลยใช่ไหม
โอเค
bye bye <laughs> นะคืออย่างนี้
ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ใช่ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะที่วันนี้เปิดราคามาแบบช็อก ช็อกหนักเหมือนกันเพราะว่ารุ่นนี้คนรอเยอะมากคนรอเยอะมากนะครับว่าเอ๊ะ
ช็อกช็อกช็อก รุ่นนี้คนรอเยอะมาก
ราคาราคาที่เปิดมาเนี่ยแล้วหักส่วนลดค่าสรรพสามิตนู่นนี่นั่นแล้วจะเหลือเท่าไหร่ก็คือรุ่นนี้แหละครับ
อืม
เอ็ม จี อี พี ตัวนี้จะมีสองรุ่นนะครับ อี พี เรานะครับจะมี อี พี แล้วก็ อี พี Plus ถ้าเป็น เอ็ม จี อี พี อะครับราคาจะปรับลดแล้วเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน
ลดแล้วครับ
ลดแล้ว
รถไฟฟ้าเนี่ยนะ
รถไฟฟ้าสิครับผมรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ใช่ อัน
นะฮะแต่ถ้าเป็น อี พี Plus ราคาที่ปรับลดลงมาแล้ว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหช็อกช็อกช็อก
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเอาอย่างเงี้ยเนื่องจากมันเป็นแวนนะอาจจะปรับก็เลยแต่ก็หนึ่งกว่า
อันนี้นี่นี่เดี๋ยวหาว่าเราโกหกมีดอกเบี้ยให้เห็น
หนึ่งจุดแปดเก้า ฮะไปดูพาไปดูพาไปดู
อ่า ไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวเราโกหก
อืม นี่ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับนี่เป็นรายละเอียดตัวรถด้วย
อี พี ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า จริงๆนะครับ
อ่าถ้าซื้อในเอฟัสมา
ถ้าซื้อใน เอ ฟาส ก็ หนึ่งจุดแปด เอา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า Beginning ดาว ยี่สิบห้า สี่สิบแปด จัดไป นี
จัด่ไปจัดไป
แล้วรถคันนี้นะฮะบอกเลย
อะไรฮะ
วิ่งฮะ
อ๋อ
สามร้อยแปดสิบโล
วิ่งเร็วกว่า
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ฮะวิ่งเร็วกว่าเดินครับ บริ
สามร้อยแปดสิบโลคันเมื่อกี้สี่ร้อยเท่าไหร่นะเฮีย
เออสาม สี่ร้อยสามโลฮะ
สี่ร้อยสาม
ขอพาไปดูน้องเล็กได้ไหม
อืม น้องเล็กมามา มาสิฮะคันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกเลยนะว่า ขายดีแล้วก็รถเรามีทุกสี ตัวท็อปนะจัดมาส่วนลดเต็มเต็ม
แล้วที่สำคัญนะเฮีย
ส่วนลดจุกๆครับผม
สถานีชาร์จตอนนี้ทั่วประเทศรองรับเพียบ
เพียบ
นะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับบางคนจะกังวลอยู่ไง
อืม โอ้โห
ว่าเอ๊ะรถไฟฟ้าเราจะมีที่ชาร์จหรือเปล่าเราจะมีสถานีรองรับหรือเปล่านะครับไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้คลายกังวลได้
วันนี้ได้คุยกับทางผู้บริหารของของในเอลิสกรุ๊ปเรานะ
ครับ
คุณปิงบอกว่าการชาร์จ หนึ่งครั้งที่วิ่งเนี่ยถ้าคิดเป็นเฉลี่ยต่อกิโลอ่ะตกกิโลละแปดสิบตังค์
โอ้โหแล้วช่วงเศรษฐกิจน้ำมันแบบนี้เฮีย
ขาอ่อนเลยฮะ ถูก เติมน้ำมันไปฮะวันเมื่อเมื่อวานเติมน้ำมันไปฮะสบายๆฮะสองพันสี่
สองพันสี่
รถไฟฟ้าต้องมาแล้วฮะ ต้องเข้าแล้วฮะไม่ไหวเลยฮะนะครับจริงๆต้องบอกว่า เอ็ม จี ห้า พี่แก้เป็นไงบ้าง
เอ็ม จี ห้า ผมต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบล้ำมากๆคุ้มค่ากับราคานะครับที่ราคาแบบค่อนข้างจะถือว่าถูกมากใน
อืม ตัวท็อปราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวท็อปหกเก้าเก้าครับ
โอ้โหเป็นไง กับรูปลักษณ์
หกเก้าเก้าแต่ฟังก์ชันนี่ผมบอกได้ว่าเลยว่าหลักล้านแน่ๆ
กับทรงแบบเนี้ย เออได้สลูปด้วย
ใช่ครับ
ภายในนี่แบบโอ้โห
เบาะไฟฟ้านะครับสลูปนะครับตัวนี้
เป็นโนแบ็กมากเลยนะ
มีมีระบบกล้องรอบคันนะครับระบบ
ใช่ไหม
หมายถึงเล่นเปียโนบนรถได้ใช่ไหม
ของ iSmart
ใช่ถุยไม่ใช่สิครับคุณครับแหมจะเล่นทุกอย่างบนรถไม่ได้นะ
ครับ
เบาะหนังราคาสลูปไฟโปรเจคเตอร์นะครับครบหมดเลยตัวนี้
ฮะ อืม
ที่สำคัญนะครับเรามีค่ามีโทรศัพท์ให้ด้วย
เอาจริงไหมฮะ
สามารถโทรศัพท์
คือแถม iPhone ให้
ไม่ใช่ผ่านเครื่อง iPhone ครับแต่เราสามารถโทรบริการได้นะครับใช้รายเดือนได้เดือนละห้าสิบนาที
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อโอเค อันนี้นี่เขามีอะไรนะ Hello เอ็ม จี
ฮัลโหล เอ็ม จี
มีใช่ไหมฮะ
ฮัลโหล เอ็ม จี ภรรยาพี่อยู่ไหนอ๋อไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้นะฮะอย่าเอามาเล่นนะของสูงนะฮะ
<laughs> ไม่ได้
เออ แคมเปญจริงอ่าแคมเปญออกรถพี่เก้เราทำไว้เท่าไหร่ครับ
แคมเปญสุดพิเศษเลย
เริ่มต้นนะ
วันนี้เนี่ยครับผมทำให้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไอ้จ้าหนึ่งหมื่นทอนบาทหนึ่ง
ถือเงินมาแค่นี้พอรับรถไปเลยนะครับ
มีขับฟรีไหมครับ
ขับฟรีเก้าสิบวันถ้าลูกค้าเลือกขับฟรีนะครับเรามีให้ด้วยขับฟรีเก้าสิบวัน
โอ้จะเหลือละฮะ มาสิ
นะครับ
มาสิฮะทักกันเข้ามา
ออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีเกือบเกือบ
ครับผม สามเดือนเนาะ
สิงหาคมเอ้ยแป๊บหนึ่งฮะมีนะประมาณ
เมษาพฤษภามิถุนาโอ้โหผ่อนกรกฎาสิงหาแล้วประมาณนั้นนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีการจัดไฟแนนซ์ของเราตอนนี้ค่อนข้างไว
กรกฎาคม โอ้โห
ถ้าลูกค้าเอกสารครบนะ
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นพนักงานเปโร รู้ผลภายในหนึ่งวันนะ พี่จะจัดให้เออ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็เอ่อรถเราเนี่ย มีทุกสี มีทุกสีมีทุกรุ่นนะครับแต่ถ้าตัว X เนี่ยจริงๆถ้าลูกค้าซื้อนะความแตกต่างตัวท็อปเลยเพิ่มขึ้นมานิดเดียว
ผมอยากแนะนำตัวท็อปเลย เพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าจริงๆ
แล้วมันสวยมากมันสวยมาก เอาจริงๆนะ
แล้วเราออกรถทั้งทีแล้วราคาแค่นี้ผมว่าเล่นตัวท็อปเท่ากับไปเปรียบเทียบคู่แข่งเราชนะขาด
ใช่เหมือนเวลาพี่เก้ไปจิ้มจิ้มตัวท็อปอย่างเดียวเลยอย่างนี้
เหมือนกับผมไปเที่ยวเลยผมก็
ไม่ได
ท็อปท็อปเหมือ้นกัน
อ่านะฮะ
ผมก็ต้องซื้อของท็อปใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อหมายถึงเราไปซื้อของที่ท็อปโอ้โห
ใช่ครับใช่
เจริญฮะนะฮะก็ วัน
ฝากฝากคนอยากเข้างานหน่อยครับ
ก็สำหรับลูกค้านะครับในลูกค้าของ เอ ฟาส เรานะครับถ้าอยากจะเข้างาน มาดูงานมาดูรถคันจริงๆคันเป็นๆ
ใช่ครับ ครับ
ทักเข้ามาครับไม่มีบัตรเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ไปรับให้นะครับแล้วก็พาเข้ามาเดินชมงานเลยนะครับทั้งสามแบรนด์ของเรานะครับ
ครับ ทั้งสามแบรนด์นะครับเราก็ฝากไว้ด้วยเรื่องของแคมเปญนะครับถ้าเกิดว่าสนใจเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
อ่า พี่เก้ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาไม่สะดวก
ครับ ไม่สะดวกเดินทางมาที่เมืองทองธานีนะครับ
เดินทางนู่นนี่นั่น จองออนไลน์เป็นไงฮะ
จองออนไลน์เราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหไม่นี่มันดีตรงนี้
นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับโชว์รูมของเรานะครับอยู่ใกล้นะครับเราใกล้กับทาง
ครับ ในงานนะ
งานเมืองทองเพียงสิบเอ็ด
ใช่ไหม
กิโลเมตร
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะฮะ
นะครับ ประมาณห้ากิโลเมตรประมาณห้ากิโล
ประมาณนี้ไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินห้ากิโล
ไม่เกินนะครับ
นะครับ
ถ้าจะดูรถหรืออะไรเนี่ยติดต่อทักเข้ามานะครับเราจะมีทีมงานน้องแอดมินคอยตอบ
ใช่ครับ สามารถ ไปเทสได้ได้นะครับหรือว่าไปดูรถได้ทั้งสามแบรนด์เราสามารถดิวได้เลย
ได้ จริงๆชอบชอบคำนี้นะ
ครับ
จองออนไลน์กับเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับ เนาะเพราะบางทีลูกค้าไปเจอโดนเคยโดนหลอกนู่นนี่นั่นมาแต่รับรองครับ ทีมงานฝ่ายขายเราอ่ะได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเวลาโอนเงินจองโอนเข้าบริษัทโดยตรง
ใช่ครับเข้าบริษัทโดยตรง
นะครับ มีความน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับวันนี้ ก็กับพี่เก้นะพี่เป๊กพี่เก้ก็พาครบ พา
ไปดูทั้งสามแบรนด์
ดูทั้งสามแบรนด์แล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวดูครับวันอื่นๆจะมีแคมเปญอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ ลูกเพจลูกค้าแฟนคลับ
ครับ
ที่ติดตามนะครับ
เดี๋ยวช่วงระหว่างงานวันที่สามถึงอ่ายี่สิบสามถึงสามนี้นะครับช่วงวันเปิดปกติของทางลูกค้านะครับที่สามารถเข้ามาจับจองได้นะครับทุกๆแบรนด์นะครับเราจะมีการไลฟ์สดเพิ่มเติมหรือว่าจะมีเงื่อนไขอะไรพิเศษที่จะออกมาให้อีก
ครับผม ครับ ฮะ ครับผม ฮะ
ก็จะได้แจ้งไปนะครับให้ลูกค้าแฟนเพจได้ได้รับทราบ
ครับ วันนี้วันนี้รอบสื่อก็เขาก็จะปิดเร็วนิดนึงหกโมงจบแล้ววันนี้ก็ได้เวลาของเราแล้ว
เราสองคนได้เวลาแล้ว
เนาะก็ขอบคุณแฟนแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เก้ด้วยนะครับ
ขอบคุณเฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับ
ยินดีมากๆครับก็ เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตข้อมูลกันเรื่อยๆนะครับนะครับยังไงฝาก
ครับ
เอฟาส ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องไฟแนนซ์ไว้ใจเฮีย
ตอนนี้ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นง่วงปวดตัว